สวัสดีครับ อยากมีเรือสักลำ อยากทำเรือเป็นสักหนึ่งลำ ต้องชเวงเรือโบราณนะครับ ก่อนที่จะไปดูเนื้อหาในคลิป กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้ผมชเวงเรือโบราณด้วยนะครับ หรือถ้าหากว่าพี่น้องหรือลูกค้าท่านใดต้องการที่จะติดต่อกับชเวงในตรงก็ตามเบอร์นี้ได้เลย หรือ add ไลน์นี้ก็ได้นะครับ ในการสื่อสารจะได้คล่องขึ้นได้ง่ายขึ้นนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาไปชมคลิปนี้ต่อเลยการเขียนแบบของเรือรบหลวงโรเยลวิลเลียม 1719 ต่อได้เลยครับ นะครับตรงนี้เราก็ตีโค้งนะครับ ตามโค้งด้านล่างนี้นะครับ เราก็จะได้ขอบรั้วนะครับ กับตัวรั้ว ของชั้นที่ 3 ชั้นที่ 4 แล้วก็ชั้นที่ 5 นี่นะครับ เราก็หาพื้นระยะพื้นของชั้นที่1นะครับ ที่วิ่งตั้งแต่หัวเรือนะครับ มาถึงท้ายเรือว่า ชั้นที่1นะครับ ห่างจากบล็อกปืนลงไปเท่าไหร่นะครับ ห่างจากบล็อกปืนนี้ลงไปเท่าไหร่นะครับ ในแบบนะครับ Excel อยู่ที่ 0.7 นะครับ แล้วก็ไล่ ช่วงพื้นไว้ก่อนว่าห่างจากบล็อกปืนอยู่ที่ 0.7 นะครับ เราก็มาหาพื้นชั้นที่3นะครับ ของดาดฟ้าชั้นที่3ว่าห่างจากแม่ย่านางนะครับ ขอบแรกอยู่ที่ 61 นะครับ 61 นะครับ แล้วขอบท้ายอยู่ที่ 69 นะครับ สูงจากแนวนอนนะครับอยู่ที่ 20.5 นะครับ และจุดที่2ห่างสูงจากแนวนอนอยู่ที่ 20.8 นะครับ แล้วก็ตีเส้นพื้นมา เป็นพื้นชั้นที่3เป็นพื้นดาดฟ้าชั้นที่3นะครับ ผมขออนุญาตใช้เป็นเส้นสีแดงแล้วกันจะได้แตกต่างกันนะครับ แล้วก็ วาดสัญลักษณ์คานเอาไว้นะครับ ทีนี้มาหาชั้นที่4นะครับพื้นดาดฟ้าชั้นที่4นะครับห่างจากแม่ย่านางอยู่ที่68นะครับ มาจากแม่ย่านางมาที่66 68ดาดฟ้านี้ก็จะวิ่งถึงท้ายเลยนะครับจนถึงท้ายเลยส่วนความสูงนะครับ จุดแรกอยู่ที่ 21.3 นะครับ เราก็จะได้พื้นชั้นที่3และชั้นที่4นะครับที่เป็นพื้นดาดฟ้านะครับทีนี้ก่อนที่ผมจะย้ายแบบนี้นะครับผมขอวัดเสากระโดงกลางนี้ก่อนว่าเสากระโดงกลางนี้ห่างจากแม่ย่านางนะครับเท่าไหร่นะครับเสากระโดงห่างจากแม่ย่านางอยู่ที่62นะครับ ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของเสากระโดงนะครับ นี่เป็นจุดเสากระโดงกลาง ของเรือ Royal William 1719 นะครับ เมื่อเราได้พื้นของดาดฟ้าที่4แล้วนะครับเราก็มาหาบล็อกปืนของดาดฟ้าที่4ว่ามีบล็อกปืนกี่ตัวนะครับโดยห่างจากเส้นของพื้นขึ้นมานะครับ7 มิลนะครับ โดยแนวปืนนะครับก็จะตรงกับชั้นที่2นี้นะครับอันนี้ชั้น1ชั้น2นะครับมีชั้น3นะครับ แล้วก็ถ่ายระดับขึ้นมานะครับเมื่อได้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็วัดระยะตามบนเนี่ยที่เราล็อกค่าเอาไว้นะครับก็คือระยะห่างของ ช่องปืนนั่นเองนะครับ ระหว่างช่องปืนนี้นะครับ ก็จะมีฐานรอกเล็กอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ความยาวอยู่ที่ 2.5 นะครับ โดยความสูงนะครับก็จะสูงเสมอขอบด้านบนนี้นะครับ ความยาวอยู่ที่ 2.5 ทีนี้เราก็ได้ระยะของช่วงกลางนี้ตามที่ผมตั้งกล้องเอาไว้นะครับ ทีนี้ผมก็จะขอเลื่อนแบบเพื่อที่เราจะได้เห็นช่วงท้ายอีกทีนึงว่าช่วงท้ายเราหาค่าอย่างไรนะครับ เราก็ทำการเลื่อนแบบนะครับมาช่วงท้ายเพื่อให้ตรงกับแนวกล้องเพื่อที่จะได้ทำการออกแบบได้ง่ายขึ้นนะครับ จะได้เห็นชัดเจนนะครับ นี่คือเส้นท้ายนะครับ เนื้อเน้นๆเพื่อรายละเอียดของเรือรบหลวงโรเยลวิลเลียม 1719 นะครับ ยิ่งมากเท่าไหร่เนื้องานยิ่งละเอียดเท่านั้นนะครับ ถ้าหากพี่น้องชอบช่วยกดแชร์ กดถูกใจ กดติดตามสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานของผมในครั้งถัดไปนะครับ และชมคลิปถัดไปของผมต่อด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ